Makes the fellas go.
มาขอเสียงตบมือครับเอ้ยมานะฮะเปิดอีกแล้วเอาโอ้โหดังคึกคืนนะครับสวัสดีครับเคยหรือไม่ bro แขกรับเชิญเทปนี้ครับกลัวเหลือเกินว่าเขาจะหนีกลับก่อนเขาบอกเขากลัวเรามากกลัวโดนแกล้ง
ใช่
มึงไม่ต้องกลัวหรอกพวกกูยังโดนแกล้งงูอยู่เลยสัตว์มึงยังจะกลัวอีกเหรอ
พวกกูก็กลัวมันมาแกล้ง
<laughs> นะครับขอเชิญนะครับบุรุษหนุ่มรูปงามคนนี้นะครับขอเชิญน้องนิกกี้ณฉัตรครับขอเสียงตบมือ
ไม่เห็นเหรอกูแดกน้ำแดงอยู่อะ ยืนรินน้ำแดงอยู่อะไม่ดูจังหวะไม่ดูคิวไม่ดูอะไรนี้วะ
เจอน้องแดกน้ำแดงอยู่อะเป็นกุมารทองอยู่
ไอ้เหี้ยจะเกิดในวงการมึงต้องมีจังหวะมีอะไรอย่างงี้ดิเดินไปเติมน้ำแดงอะ
คุณครับ อ๋อยังไม่พร้อมนะแขก
พูดพร่ำเพ้อพร่ำเหี้ยอะไรไม่รู้
ขอโทษนะ
เดี๋ยวไปปรับปรุงครั้งหน้าครับ
แขกสวัสดีครับพี่ต้า
เฮ้ยเอาไก่มาดิเอาไก่มาดิตอนแรกกูจะไม่แกล้งมึงกูจะเล่นมึงแล้วเนี่ย
ไม่มี อย่าพี่ต้าสวัสดีพี่
อ๋อ ไก่ที่มึงกะหรี่ใช่ไหม
ตัวไอ้สวนลุมอ่ะเขาเรียกว่าไก่มึงกลัวกะหรี่เหรอตกลงกลัวไก่ที่เป็นกะหรี่หรือเป็นไก่จริง
เออไก่
กลัวไก่ที่มีปีกอะ
ๆอ่ะแล้วไก่ที่เป็นกะหรี่อ่ะ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
<laughs> ชอบเลย
อันนี้ชอบเลย
มึงกลัวไก่เพราะอะไร
ถ้ากลัวไก่เพราะอะไรอันนี้ก็คือจริงๆสมัยก่อนผมอยู่นครศรีครับพี่บ้านพ่อผมอะอยู่ติดกับบ้านย่า
อ่า
แล้วก็ย่าเนี่ยเลี้ยงไก่
อ่า
ไก่มันก็ออกลูกเป็นลูกเจี๊ยบ
เออ
แล้วผมมันก็ไปเล่นกับลูกเจี๊ยบ
อืม
พอไปเล่นกับลูกเจี๊ยบปุ๊บเนี่ยแม่มันก็มาจิกผม
เออ
นั่นเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงกลัวไก่
แล้วทำไมมึงไม่กลัวแม่ไก่อย่างเดียว
พี่อย่ามายิ้มที่ผมระแวง พี่มานั่งยิ้มกันอะ
ไม่มี
แล้วพี่มาถ่ายโอ้
เฮีย
มึ
โหสตอรี่เฮียเหมือนใครจะอุ้มมา
งตั้งสติมึงคิดก่อนพวกกูนี่เพิ่งโดนมาสดๆเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย
ใครทำอะไรพี่
นู่นนะ
เขางูมา
เฮ้ยเฮียอย่าโห พี่เอาไปดี
ไม่มี
ไม่มี
แฟนใครน่ะ
ไม่มี
นะ
แฟนรวม
แต่รวมๆ
เหรอ
อันนี้สวัสดิการพนักงาน
เพิ่งเห็นนะเนี่ยให้หนูไปเอาไก่เพราะว่าเฮ้ย
เอ้ ย
โอ้โหเมื่อกี้ยังกลัวมันอยู่เลย เราอะพวกเดียวกันเพราะว่าพวกกูอะก็โดนแกล้งแล้วพวกกูก็กลัวกูก็ไม่ไปแกล้งคนอื่นหรอก
อืม ครับพี่
เราจะมาจับลูกบอลวงล้อหลักที่หนึ่งนะคุณยัดเชิญคุณยัดนะ เชิญคุณยัดชัยโซโลออกรางวัลเอาไปไหนล่ะ อะไรเนี่ย ฮะ
อันนี้
แลกพี่แลกที่กับผมได้ไหมล่ะ
ได้กูแลกจี้กับมึงก็ได้อะ
ถ้าเงี้ยมีสมาธิทำมากกว่าเพราะว่าอยู่ในระดับสายตาแล้ว
เคยดูรายการพี่ไหม
เคยพี่
เคยใช่ป่ะถ้าผิวเผินบางครั้งบางคราวในเหตุการณ์ที่ถามไปจิบน้ำอันนี้
อ่ะฮะ
ได้ครับ
คือน้ำดื่มแต่ถ้ารู้สึกว่าบ่อยครั้งช่ำชองทำบ่อย
ครับพี่
กับเรื่องที่ถามไปตักน้ำอาบเลยเพื่อสารภาพ
ได้ครับลูกพี่
ก่อนเริ่มนี่ให้แบบว่าคำถามมันดูแบบเคลียร์ไม่มีปกปิด
ได้ผม
ก็พิธีเลยมาทีมงาน
ได้พี่พูดจริงแล้วผมไม่ขี้โม้
ขั้นตอนการสาบาน
แล้วมีทูบให้ผมไหมไม่ต้อง
สาบาน
โอ้ยนิกกี้ไม่ต้องใช้ทูบ
นิกกี้ไม่ต้องใช้ธูป
โอเค
นี่เอานี่ไป
ได้พี่ พระโอ้โห
โกหกนั้นตายตกนร
โอ้เอาทูบมาด้วย พี่เอาทูบมาให้ผมด้วย
พระจริงด้วยไม่ mock up ด้วยที่พวกกูกราบไหว้กันทุกวันเนี่ย
ของจริงของจริง นี่ยกมาจากหิ้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูเป็นแขกหน่อยมานั่งฝั่งนี้แหละไม่มีแกล้ง
ได้พี่มา
มานั่งไม่แกล้ง
ดีๆนะดีๆนะพระจริงนะ
ได้พี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสาบานว่า
ขอสาบานว่า
จะพูดแต่ความจริง
จะพูดแต่ความจริง
ไม่โกหกปกปิด
ไม่โกหกปกปิด
สาธุ
สาธุ
โอเคเสร็จสิ้นพิธีการตอนนี้ต้องพูดแต่ความจริงครับสาบานเรียบร้อย
มาเลยพี่ ได้ ได้
คำถามแรกเคยหรือไม่ เคยถูกบูลลี่ล้อเลียน
เคยมีไหมที่เคยแบบถูกล้อเลียนบูลลี่เรื่องต่างๆนานา
มี
เยอะไหม
ปกติเยอะไหมบ่อยไหมถ้าไม่บ่อยจิบน้ำถ้าบ่อยตักน้ำอาบ มึงถือพระแล้วนะ โอ้ถ้ามึงจิบขนาดนี้มึงอาบเถอะเหี้ย
โอ้ย อาเพอะ
โอ้ย
ครึ่งพี่คนบูลลี่ประมาณหนึ่งถ้าดาราเนี่ยส่วนใหญ่จะอำเรื่องติดอ่าง
มีหลักฐานเหรอ
จะอำไม่อ่างไม่ใช่อ่างไอ้นั่นไม่ใช่อ่างไอ้อาบอบนวดติดอ่างคือพูดติดอ่าง
อ๋ออาบอบนวด จริงป่ะ
จริง
มึงพูดติดอ่างเหรอ
พูดติดอ่าง
เฮ้ยไม่สังเกตไม่รู้นะเนี่ย
จริงๆ
มึงไปเช็คหมอหูไหม
ไม่แต่มันเป็นการติดอ่างที่รู้เรื่องไง
เออพูดติดอ่างพี่
มันเป็นติดอ่างที่อยู่บนความเร็ว
พูดติดอ่าง
พูด
แล้วก็พูดไม่ชัด
มีพูดด้วย
คนจะล้อผมว่าพูดไม่ชัด
พูดไม่ชัด
มึงล้อแล้วเนี่ย
ไม่ได้หรอ
จริงๆหัวผมไม่คิดได้นะพี่ไอ้พวกมุกตลกอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีพอติดอ่างแล้วจังหวะมันเสีย
เวลา
จังหวะมันเสียมันก็เลยไม่ค่อยคม
เล่นมุกติดอ่าง ไม่
ไม่
ไม่ค่อยคมไม่แค่แต่ว่าหัวคิดได้นะ
เวลาดิวหญิงนี่พูดคล่องไหม
ถ้าเมาพูดคล่องกว่านี้แต่ว่าบางทีก็จะมีติดอ่างแต่ว่าตอนหลังก็กลับกลายเป็นชอบแล้วกลับกลายเป็นมองว่าผู้หญิงบางทีมองว่าน่ารักจ้ะ
อ๋อ เหรอโหก็เลยบางทีก็แกล้งติด
แตกต่าง
แกติดอ่าง
อ่างไว้ตอนไปดิวเขา
ใช่พี่แต่ไม่เคยโกรธใครเลยเคยโกรธดาราคนเดียวที่มาล้อ
ใคร
สมัยก่อนอยู่แกรมมี่เนี่ยมันจะมีชั้นฟิตเนสช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นที่รวมแล้วศิลปินก็จะมาแบบพี่ตูนก็จะมาวิ่ง
มา
พี่ตูนพี่บี้
ใช้ฟิตเนสของแกมมี่
วิ่งจากแกรมมี่ไปเบตง
<laughs> ไม่ใช่วิ่ง
วิ่ง
รู้วิ่ง
เขาก็จะมาวิ่งมาอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงแบบว่าจังหวะดาราเยอะ ผมก็เข้าไปปุ๊บผมก็เป็นเด็กกับพี่สมัยก่อนอายุ18 19อ่ะก็จะแบบสวัสดีทุกคนอะ
วายกราดเลย
สวัสดีแบบดาราทุกคนอะผมอะเสือกไปสวัสดีแล้วผมติดอ่าง
ตื่นเต้นด้วย
ไป ซาซาอะไรเงี้ยพี่กว่ามันจะหวัดมันนานไง มีไอ้นักร้องคนนึงมันก็พูดมาเลยแบบคนเยอะด้วย เงี้ย
โอ้มันล้อหน้าเตะปาก
มันล้อแล้วแบบ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบดาราแม่งเต็มเลยอะมันล้อ ผมบอกคุยอะไรสัตว์ นี่เลย
เหรอ
คุยอะไรสัตว์พอหลังจากนั้นมานะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เคยคุยกับผมเลย
อยู่แล้วแหละ อยู่แล้วแหละมึงอะไรสัตว์
อยู่
แต่จริงๆผมไม่เคยโกรธใครนะพี่แต่วันนั้นน่ะดารามันเยอะจริง
อยู่แล้วแต่
มันไม่ไหว
ถ้ามึงคุยอะไรสัตว์ใส่พี่พี่ไม่โกรธนะพี่ก็คุยต่อได้จริง
มึงลองเนี่ยมึงลองเนี่ยลองด่ามันดิ
เฮียแม่เย็ด
เฮ้ย
ไม่มีตบดิเฮ้ยมันมีแม่เย็ดด้วยไอสัตว์อย่างเดียวสิ
มือแม่งมาเลย ก็มึง
หยอกหยอกหยอก
ไม่โกรธพี่ไม่โกรธพี่ไม่โกรธไม่โกรธ
มึงหน้ามันไส้ไอ้สัส
ไม่โกรธเคยโกรธครั้งเดียวพี่
อ่ะสรุปมันโดนเยอะไม่เยอะถ้าเยอะตักน้ำอาบ
นิดประมาณนึง แบบนี้ถือว่าเยอะ เยอะไหม
เยอะกูเริ่มติดมึงแล้ว
ล้อไหมเมื่อกี้ล้อไหม
กูไม่ได้ล้อ
แต่กรรมตามสนองนะ
พอกูจ้องมึงอ่ะกูเป็นคนอินอ่ะ
ใครล้อผมมากรรมตามสนองนะไอ้ล้อติดอ่างผมมาติดกันหลายคนนะไอ้มาริโอหล่อๆยังติดอ่างเลยอะ
อันนี้ก็อาบนะก็
ได้พี่
บ่อยๆทีนี้ มึง
โดนล้อ กูเหี้ยโดนมาทั้งชีวิตกูอ่ะ
ล้อเรื่องอะไรพี่
เรื่องละขันไหม ขันแรกอะไรขันแรก
ฟันห่าง
ไหนพี่ฟันห่างเหรอ
ห่างนะ
ยิง
เนี่ย
เป็นไง
ห่างนะ
เคยเอาฟันไปล็อกหัวนมหมอนวดไหม ตรงกลางอ่ะ
เนี่ย
เคยแต่มีบางทีเอาออกไม่ได้ ต้องเรียกรปภไปด้วยแงะ บางทีอมน้ำนี่ก็รั่วออกมามึงเห็นสิงโตสิงคโปร์ปะล่ะ
พี่ เมอร์ไลออน
เมอร์ไลออน
กลัวฟันไม่ให้น้ำออกจากปากได้ปะทำให้ดูดิ
เฮ้ยเมอร์ไลออน
พอใจพวกมึงยัง เรื่องแบบบูลลี่เรื่องโดนอำโดนแกล้งเยอะเยอะมาก
ชีวิตตัวโจ๊ก
แล้วยุคเราเมื่อก่อนเนี่ย
ครับพี่
มันยังไม่ได้มีเรื่องที่เขามาใช้คำกันว่าถูกบูลลี่นะ
ไม่มีนะสมัยก่อนนะเนาะ
ไม่มีใช้คำว่าล้อ
เมื่อก่อน
แต่คำว่าบูลลี่คนก็ไม่ค่อยใช้กับพวกเรานะผมว่าแบบพวกเราอ่ะคนก็ปล่อย
พวกเรามันเกินบูลลี่แล้ว
ถ้าโดนอะไรคนก็ปล่อยไปแล้ว
บางทีบางเรื่องเราก็มองเป็นเรื่องเฉยๆไป
เรื่องหยอกเรื่องอะไร
คำถามต่อไปครับ
ได้พี่
เคยหรือไม่ เคยติดการพนันหรือเสียการพนัน เสียนิดหน่อยผิดนะครับ
หมดตัว
เลยเหรอแสดงว่า
อาบเลย
หนักเลยนะ
แต่เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เลิกมาบอลโลกอะนัดชิงอะโครเอเชียเจอฝรั่งเศสอะวันนั้นคือวันสุดท้ายพี่ วันสุดท้ายที่เล่นผมเล่นตั้งแต่เด็กบอลอะชอบดูบอลนะตอนเด็กๆก็ฝึกแทงเต็บ
เขามีแต่ฝึกเตะบอลชอบบอลไอ้ยี่นี่ฝึกแทงบอล
แทงบอลฝึกแทงเต็บผมน่าจะเสียสะสมอะเป็นล้านนะ ผมเล่นทุกวันพี่สมัยก่อนผมจะมีแอปแล้วก็เวลาแอปมันขึ้นมาถ้ามีไลค์อะไลค์ทุกกีฬาผมจะเล่นหมดผมจะแทงหมดแทงยันบอลหญิงอะบอลหญิงอียิปต์ก็เล่นอะ บอลหญิงอียิปต์อะ
ขนาดบอลชายอียิปต์ยังไม่น่าเล่น
มึงน่าจะติดจริงๆแล้ว
พี่ผมนอนไม่หลับมา 3-4-5 ปีนะเพราะว่าคนที่เล่นพนันก็จะรู้ว่าตอนกลางคืนมันจะสะดุ้งตื่นพี่ มันจะสะดุ้งตื่นมาดูผลแล้วก็บอลมันมีทั้งวันพี่บ่ายเสาร์อาทิตย์อะญี่ปุ่นมาแล้วญี่ปุ่นมาแล้ว 6 โมงเย็นบอลไทยแล้ว 3 ทุ่มบอลอังกฤษแล้วเช้ามาอีกแล้วบอลอเมริกาใต้อีกแล้วอยู่อย่างนั้นนะแทงแทงแทงจนแบบที่เลิกจริงๆคือวันสุดท้ายเสียบอลโลกก่อนเสียไม่เยอะนัดชิงอะเสียประมาณเต็ง 4-5 หมื่นไอ้ฝรั่งเศสเจอกับโครเอเชีย แล้วก็เป็นคน
โลกรอบก่อน
ไม่ยอมแพ้ก่อนนอนก็ไปเล่นเต็งอะบอลมั่วๆ
คืน
ผมก็แทง25คู่ไม่ได้แทงเจ็บนะเต็งอะ
เต็ง
25คู่
ก็แล้วตอนจิ้มก็จิ้ม
มั่วเลยหน้ามืดพี่หน้ามืดอะตอนนั้นอะ
หัวคืน
ตื่นมาผิด23ผิด23นี่มันโอ้ 22หรือ23คู่พี่
ถ้าแทงตรงข้ามแม่งชิบหาย
โอ้ถ้าสมัยก่อนรวยเลย
รวยเลย
ทีนี้
โคตรโหด
พอจ่ายตังค์ก็คือทำงานในวงการอะเงินเก็บไม่ค่อยมีแล้วก็ทุเรศตัวเองด้วยต้องไปโพสต์ขายรองเท้าเงินค่าบอลน่ะในบ้านเรามีรองเท้าอะไรบ้างวะโพสต์ขายโพสต์ขายเอาเงินมาจ่ายค่าบอล
ขายหมด
เนอะ
สุดท้ายพี่ยังไงก็ตามเลิกไม่ได้สาบาน
ต้อง
สาบานผมอะสาบานกับหมอน
ฮะ
สาบานกันเลยนะ
สาบานกับหมอน
สาบานกับหมอน
หมอนเลยอะหมอนที่นอนอะ
เออ
ผมมาเข้าไปในห้องมืดเลยห้องนอนอะปิดไฟปิดอะไรหมดเลยผมก็นั่งเลยไหว้หมอน
ไหว้หมอน
ข้าพเจ้า
เออ
ผมนิกกี้ณฉัตรครับวันนี้ผมจะมาสาบานว่าผมจะเลิกเล่นการพนันฟุตบอล
เออฮะ
ถ้าเกิดผมเล่นต่อแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะขอให้ผมเมียเป็นไปขอให้ผมเสียชีวิต
เออ จากหมอนนะ
จากหมอน
หมอน
ผมพูดเลยพี่แต่ว่าถ้าเกิดผมไม่เล่นอ่ะ
อ่าฮะ หมอนอาจจะมาปิดหน้ามันหายใจไม่ออกตายถ้ามันปิดไปเลย
จริงๆพี่อันนี้
เออ
เรื่องจริงนะแล้วผมว่าแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่เล่นอ่ะขอให้ผมอ่ะชีวิตดี
เออ เออ
ขอให้ผมรวยแล้วผมก็ไหว้หมอนผมร้องไห้ไอ้เหี้ย
ให้ด้วย
พอหลังจากนั้นเนี่ยผมรวยอ่ะมีงานอ่ะ
ไม่ถ้ามึงไม่เล่นตั้งแต่แรกมึงน่าจะรวยไปแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เออว่ะไม่เกี่ยวกับ
ไม่พี่แต่ว่าผมอ่ะถือว่าอย่างนี้นะถือว่ามันต้องแบบสาบานนะ
แล้ว
ถือว่าต้องสุดจริงๆ
ผมมันเลิกไม่ได้อ่ะถ้าเล่นเราตายเราไม่คุ้มอ่ะ
แล้วหมอนใบนั้นยังอยู่ไหม
รู้หายไปไหนละ แต่มันกลายเป็นเราไม่เล่นเลยพี่ยาพี่จ่า
ฮะ ไม่ขาเลิก
เออ
ไม่เล่นเลย
ขาดเลยแล้วชีวิตก็
100 เดียวก็ไม่เล่น
ดีขึ้น
พี่แทงไหมเล่นไหม
เมื่อก่อนตอนมัธยมเคยมีเก็บเงินกับเพื่อนเปิดโต๊ะบอล
เปิดในโรงเรียนเลยเหรอ
ในโรงเรียนเลย
ใช่
มออะไรพี่
น่าจะประมาณม.2 ม.3 เปิดเที่ยวแรกเจ๊งเลย
ทำไมเพราะอะไร
แม่งแทงกันโคตรแม่นเลยเหี้ยแทงแบบเที่ยวแรกเจ๊งเลย
เข้ากันหมดเลยไอ้เหี้ยนี่
แม่
เก็บตังค์หนี
เก็บหนี
ปิดโต๊ะหนี
โต๊ะหนีแม่งแทงกันโคตรแม่นเลยสัตว์
หงอยแดกเลยนั่งหงอยเลย
แม่งบางทีมันแทงกัน 5 บาท10 บาทบางคน20 40อย่างเงี้ยแล้วมันเยอะอ่ะ
เออ
โอ้โหยันแม่มันแทงกันโดนหมดตาย
จำภาพได้ มันโต๊ะม้าหินข้างสนามบอลไอ้นี่เขาเป็นโต๊ะเขานั่ง
ไอ้เหี้ย
เออ
แบบมาเท่มากไอ้สัตว์มาเลย
ถือสปอร์ตพูลซ็อกเกอร์รอ
เฮ้ยพวกมึงใครมาต่อแถวไอ้สัตว์อย่าเบี้ยวนะเบี้ยวกูตามตบนะ
เบี้ยวตาม
คือเป็นเพื่อนกันก็จริงนะเว้ยแต่เรื่องนี้กูไม่นับเพื่อนนะสัญญาใจแล้วลูกผู้ชายนะมามึงต่อแถวกันมาเลยใครจะเอาอะไรไหมเร็วไวให้สัตว์กูจะปิดโต๊ะแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเท่านั้นแหละแม่งแทงเข้ากันทุกคนแม่งแทงเข้ากันทุกคน
เออ อืม
ตื่นไปอีกวันหน้าหงอยแดก
แมตช์แรกเลยเหี้ย
หน้าหงอยแดก
ครั้งแรกเลยแบบ
หน้าหงอยแดกเลย
เงินไม่พอ
เออ
ไอ้เหี้ยขาดอีกเป็นร้อยอ่ะแบบ
คำถามต่อไปครับ เคยหรือไม่เคยทะเลาะกับเพื่อนเรื่องฟุตบอล นิดหน่อยจิบนะครับทะเลาะบ่อยอาบนะครับ จิบแสดงว่าเคย
มึงเลย ไป มึงเลย
ทำไมพี่ทะเลาะแรงเหรอ
แรง
นี่
ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลมันไม่ควรทะเลาะกันนะเรื่องอะไร
คือ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเริ่มมีผลงานดีเริ่มขึ้น
เริ่มขึ้น แต่ก่อนนะเป็นพวกเดียวกันไงอยู่กลางตารางด้วยกัน
เออ อืม อืม
พวกเดียวกันลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลคือพวกเดียวกัน
เพื่อนกัน
อ่าอ่าอ่า
กลางตาราง
สมัยก่อนอะนิวคาสเซิลเป็นทีมลุ้นแชมป์เบียดกับแมนยู
อืม
แต่ก็โดนแมนยูแต่ไม่สำเร็จแมนยูมันตัดก็เป็นอลีกันหน่อยพอลงมาอยู่กลางตารางด้วยกันก็พวกกันเพื่อนกันเนาะแช่งแมนยู
เออ เพื่อกันเพื่อกันอ่า
ด่าแมนยู
แต่พอมีวันหนึ่งลิเวอร์พูลเริ่มขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่ ลืมกำพืช
ลืมเพื่อน
ลืมกำพืช
ลืมเพื่อนกลางตาราง
เออ
คือเจอทุกครั้งคุยเรื่องฟุตบอลทุกครั้งไอ้เฮียนี่ไม่เคยคุยเรื่องฟุตบอลเลยข้อมูลเลยยังไง
เออ
แม่งเปลี่ยนไปเลยแม่งคุยแต่ข่มแต่ด่า
อ่า เออ
คือเราเข้าใจได้ว่าเล่นไงแต่นี่ไม่ตลอดเวลาทุกวันทุกช่วงโอ้โหจนเราแบบทำไมเราไม่มีคุยเรื่องฟุตบอลกันแบบว่าเรื่องบนฟุตบอลกันบ้างอ่ะก็เลยบอกว่ามึงกับกูแล้วไม่ต้องคุยกันเรื่องฟุตบอลมึงกับกูแล้วไม่ต้องคุยกันเรื่องฟุตบอล
จนเราไม่ไหวแล้ว แล้วพอเขาพูดอย่างงี้พี่ทำไงงงไหมอยู่ดีเขาจริงจังอะ
ก็ไม่งงแต่ก็แบบว่าเราไป
เออ
มันไม่ได้อยู่ดีๆมันทำแบบนี้ทุกวัน
ข่มเขาจริงๆไง แล้วเราก็มาเอ๊ะว่าเฮ้ยเราลืมเพื่อนนี่หว่าหมายถึงลิเวอร์พูลเนี่ยลืม
นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลที่แบบอยู่กลางตารางโดยแมนยูทับถมด้วยกัน
เออ
ไม่ใช่ลิเวอร์พูลลืมนิวคาสเซิลมึงลืมกู
มา
เออ
ในฐานะเพื่อนกันนะที่ดูบอลแล้วคุยกันมาตลอดอะคบกันมาตลอดเกมฟุตบอลก็เล่นด้วยกันคบกันมาตลอดมึงลืมกูพอเป็นด้านฟุตบอลมึงลืมกู
อ่า เออ เออ
คือมึงไม่ใช่ไอ้ต้าไม่รู้เด็กวิญญาณเป็ดที่ไหนมาสิงในร่างแม่ง
อ่า อ่า
เด็กเกรียนอะที่แม่งดูบอลไม่รู้เรื่องอะ
อ่าพยองแล้วเออ
อย่างอื่นที่เป็นเรื่องบอลไม่คุยกันแล้วอะ
นะช่วงนั้นอะ ที่ตัวเด็กเป็ดเลยตัวล่อตีนตัว
มันพยองจริงไหมพี่
แต่มันไปหยุดตอนไอ้นี่
ตอนไหน
ไปหน้าสั่นสตันก็คือตอนเด็กลิเวอร์พูลด้วยกันเองอะด่าอันเนี้ยคือแรงสุดก็เลยแบบไอ้เหี้ยเลิกเลย
ยังไงคือเด็กหงด้วยกันเองด่าพี่เหรอ
ใช่
พี่ไปทำอะไรเขาอยู่ดีๆเด็กหงถึงมาด่าพี่
เขาก็บอกว่าก็เพราะมึงชอบไปล่อตีน
เออ
ชาวบ้านเนี่ยแหละ
ไปพูดที่อะไรไม่รู้
อ่าอ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยตามมาด่าแล้วเขาด่าเหมา
อ่า
เขาไม่ได้ด่าแต่มึงอะไรอย่างเงี้ยเอาเรากันหยุดเลยเลิก
อ่า เออ
มันจะมีวัฒนธรรมคนดูบอลต่างกันนะ
เด็กเป็ดเลย
ครับพี่
มันจะมีการต่างกันแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มึงจะอยู่วัฒนธรรมที่ถมถุยคนอื่นตลอดเวลาไม่งั้นมึงจะไม่มีเพื่อนดูบอล
เออ อืม เออ
นี่
สมมติมึงเป็นเพื่อนกูกู70ทุกเช้าอ่ะ อย่างนั้นแหละ
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ไม่เบื่อกับผมเห็นแล้ว
มึงจะรู้สึกยังไง
ก็ที่กูอำมันทุกเช้าอ่ะกูก็อำมัน
รำคาญอะ รำคาญอะ
ใช่ป่ะ
70มีเหี้ยอะไรก็ 70ต่อให้แมนยูชนะมันก็จะมาคอมเมนต์70
แล้วมึงเจอทุกวัน มึงเจอทุกวันมา 4-5 ปีมึงจะทำยังไง
เออ
ผมสมมติกูเจอหน้ามันเงี้ยเฮ้ยว่าไงทีมว่าที่แชมป์
อ่ะ
เป็นชิปแชมเปี้ยนชิพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกวันตลอดเวลามึงทำไง
เหมือนกัน
4-5 ปี
มีรำคาญ
พูดตรงๆนะกูไม่เอาตีนถีบหน้ามันก็บุญแล้ว
ไอเด็กของอะเป็นงี้เวลามันแพ้มันเงียบแต่เวลาแมนยูแพ้หรืออะไรชอบแท็กมา
เออ
ชอบแท็ก story แท็กอะไรอย่างงี้มา
แต่พวกมึงก็ไม่เบานะ พวกมึงปีที่ผ่านมากูเละเทะกูโดนยับมาก
มึงคุยกันเลยอ่ะมือพอกัน แต่ไม่แปลกไงถือว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่
เออครับพี่
แล้วมันก็เป็นเรื่องของสีสันก็ไม่แปลกที่มันจะแบบนั้น
อืม ครับพี่
แต่ถ้ามึงแบบพูดแบบนี้ตลอดเวลาแล้วทุกวันระยะ4 ปี 5 ปีอันนั้นกูว่าแปลกแล้ว
อืม
มันคือเป็นการไม่ได้คุยเรื่องบอลกันแล้วไงคุย
อ่า
ได้
มาล้ออย่างเดียว
ถมมาแล้วถมมาแล้วเออล้อกันแล้วล้อกันแล้ว
คำถามต่อไปครับ
ได้พี่
เป็นคำถามระเบิดพีชีพครับถามเรื่องเคยไปตีกะหรี่เที่ยวหมอนวดนี่เราเคยถามบ่อยแล้วแต่อันนี้มันจะคอมโบติดคลิ
ครับพี่ คือ
เคยหรือไม่เคยไปตีกะหรี่เที่ยวหมอนวดกับเพื่อนที่เป็นคนในวงการบันเทิง ชีพโอ้ขันนี้ ขันต่อไป
ไอ้เหี้ยโดนกันหมด
ขัน โอ้ไอ้เหี้ยนี่ต้องสองขันด้วย โอ้ย ตูดตูดตูดโชคดีเนี่ย ที่เราไม่เคยไปกับมัน ไม่งั้นนะ
แต่เมื่อกี้มีด้วยเนี่ย
ต้า ยัดโอเค
ได้ลูกพี่
วันนี้อุ้ยขอบคุณ
ได้ขอบคุณนะครับพี่ต้าครับพี่ยัดครับถ้าพูดอะไรก้าวร้าวไปขอโทษนะครับลูกพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับสบายมาก
ได้พี่
พูดพอแค่นี้เดี๋ยวพี่ต้องเอาเวลาไปไล่
ได้ฝากเซ็นเซอร์
แล้วก็นะครับอยากให้ใครมาคอมเมนต์นะครับฝากแชร์คลิปนี้ด้วยครับ
ช่อง
ฝากนะครับชาว CHAISORO ครับนี่ครับกดติดตามครับ
ได้ครับ
ช่องนิกกี้
ขอบคุณนะครับลูกพี่ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับพี่
น้องน่ารักมาก
ได้พี่สวัสดีครับ
เก่งมากขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ